สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็ขายเหรียญปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะสวัสดีทุกคู่ทุกคนเลยเนาะอ่ะวันนี้เรามารับ รับกล่องมาแล้วเดี๋ยวมาเปิดกันฮะกล่องนี้มาจากอืมกรุงเทพนะฮะ แถวแถวรามสองใครเคยไปบ้างแถวแถวรามสองเมื่อก่อนปอปาไปบ่อยฮะขับแท็กซี่ <laughs> ก่อนจะมาเป็นช่อง YouTube รับซื้อเหรียญฮะเดี๋ยวเราเปิดดูเลยเนาะจะได้รู้ว่าอ่า เอฟ ซี ท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาขายโอเคนะฮะเนาะ เปิดดูซิ ได้ข่าวว่ามีเหรียญเด็ดๆปั๊มผิดพลาดท่านผู้ชมรูปแบบปั๊มผิดพลาดนะถ้าปอปาจำไม่ผิดเดี๋ยวเรามาดูกันฮะอ่ะเจ้าของกล่องดูอยู่ไหม จำได้เนาะกล่องของท่านเนาะอ่ะถ้าดูจบเดี๋ยวเปิดกล่องแล้วน้องเขาโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้ามีเหรียญอะไรก็ส่งมานะถ้าเหรียญของท่านตรงตามที่ช่องปอปารับซื้ออ่ะอันนี้เป็นใบน่าจะเป็นใบธนาคารอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวรอจบแล้วเดี๋ยว อ่ะ รอให้ทางน้องแอดมินทีมงานเขาโอนเงินเสร็จแล้วมีเหรียญแล้วก็โอหาส่งมาใหม่ได้นะฮะหาส่งมาใหม่อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปกันแบบเรียบง่ายๆฮะท่านผู้ชมฮะ น้องเขาส่งมาอ่ะเจ้าของเหรียญท่านนี้ก็คงจะเป็นน้องมั้งเนาะส่งมาไม่กี่เหรียญฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นเหรียญเด็ดไง ทางน้องแอดมินก็เลยบอกอ่ะถ้าอยากส่งส่งมาได้เลยฮะ โอเคเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเหรียญไหนเป็นยังไงอ่ะมาดูกันก่อนเด็ดไม่เด็ดมาดูกันก่อนเนาะ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทปีเลยเนี่ย
อ๋อเป็น อ๋อลูกค้าไม่ได้เขียนนะคะส่งมาสามเหรียญอย่างนั้นนะ
ดูก่อนนะฮะมีสองนะ
อืม
สามเหรียญนี้เหรอ
อืม
อ่าเหรียญอะไรเนี่ยอ๋องั้นดูก่อนเลยนะจะได้ไม่ไม่ไม่นั่นนะเดี๋ยวป้าปาดูให้นะนะอ่ะเหรียญอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ลองดูนะ
ว่าเป็นปีอะไรเนี่ย
อ๋อแล้วลูกค้าเขียนมาในไลน์ค่ะว่าว่าส่งปีไม่ได้รับมาเขาบอกว่าไม่เป็นไรตีราคาเท่านั้นเหรียญเขาโอเค
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ส่งมาเผื่อส่งมาเผื่อค่ะ
<laughs> โอเคนะครับเป็นปีสามสามเก้ากับสามสามเนี่ยเขาเป็นปีติดอันดับผลิตน้อยหายากนะอ่าเพียงแต่ว่ายังไม่มียังไม่มีราคาการซื้อขายในวงการนักสะสมนะก็คือเหรียญห้าบาท ที่วงการสะสมเล่นหากันอยู่ก็เป็นปีสี่สิบกับสี่สิบหกแต่ช่องประปาก็รับซื้อเฉพาะปีสี่สิบหกอยู่เนาะ เพราะว่าปีสี่สิบนั้นประปายังไม่มีเวลาฮะเวลารับเหรียญทีต้องมานั่งตรวจเพราะมีการปลอมแปลงอะไรประมาณนั้นประปาก็เลยแบบถือว่าตัวเองยังไม่มีเวลาที่จะมานั่งอยู่กับงานตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเพราะประปาต้อง ต้องทำหน้าที่หลายอย่างจะบอกไงดีเนาะเดี๋ยวปีสี่สิบเนี่ยรออีกสักระยะนะฮะเดี๋ยวปาปาจะเปิดรับซื้อให้ปาปาว่างงานก่อนนะจบจากงาน หลักๆตรงอื่นก่อนนะให้ปาปาได้มานั่งทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนหลายคนสงสัยว่าปาทำไมไม่เปิดรับซื้อเหรียญราคาหลัก ห้าพัน ราคาแบบหลักหมื่น หลักแสนเหมือนคนอื่นนะเดี๋ยวปอปายังไม่มีเวลาท่านผู้ชมนะปอปายังเดินหน้า ทำงานจุดอื่นอยู่ไงท่านผู้ชมยังติดค้างเรื่องตัวบ้านตัวเรือนอยู่นะที่จะเปิดเป็นน่าจะเป็นร้านนะท่านผู้ชมนะ ปอปาเพิ่งเข้ามาปรับปรุงฮะก็เลยต้องใช้เวลาอ่ะเหรียญหลักๆน่าจะเป็นเหรียญนี้ท่านผู้ชมที่น้องเขาส่งมาเจ้าของเหรียญส่งมานะปอปาใช้คำว่าน้องเลยเนาะดูซิว่าเหรียญนี้ใช่ไหมที่ออกปั๊มผิดพลาดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ปั๊มผิดพลาดก็หลักๆก็เป็นพระเศียรขวางกับพระเศียรตรงนะฮะ หนึ่งบาทตราแผ่นดินเนี่ยปีศูนย์ห้านะรูปแบบเดิมก็คือเป็นพระเศียรสลับอ่ะเรามาดูกันฮะ วันนี้เราจะได้เหรียญเด็ดไหม อ่ะเป็นพขี พยานกันนะท่านผู้ชมดูนะตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนฮะถ้าตรงเป๊ะรับรองก็รับเงินเต็มไปเพราะสภาพเหรียญใช้ได้ฮะ อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ รอบแรกก็ยังเอียงนิดหน่อยนะเดี๋ยวป้าปาขอดูนิดนึง ก็ถือว่ายังไม่เป๊ะดีนะ อ่าอย่างนี่แหละเวลาตรวจสอบก็ต้องเป็นแบบนี้นะแล้วต้องถึงมือเราเพราะที่อยู่เวลาหมุนจริงๆก็
ค่ะ
เจ้าของเหรียญคงรู้จักอยู่แล้วแหละนะไม่เป๊ะดี อ่าตั้งด้านตรงนะฮะอ่ะดูมือปอปานิ้วปอปานะฮะหมุนปื๊ด นิดนึงนะนิดนึง
ยังไม่เป๊ะ
อ่าก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะอ่าแบบเนี้ยไม่เป็นไรฮะนะเดี๋ยวปอปาจะให้ให้น้องก็จัดการให้นะส่งมาก็ดีแล้วล่ะนะถ้ามีเหรียญอะไรก็ส่งหาบอกเอาตรงนี้จบตรงนี้ก่อนนะอ่ะนี่ท่านผู้ชมมาเอาง่ายๆปอปาพูดเลยนะว่านี่คือเป็นเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้ารูปแบบพระเศียรตรงก็ว่าได้เนาะอ่ะปอปาใช้คำว่ารูปแบบพระเศียรตรงจะติดเอียงอยู่เล็กน้อยฮะนะ
ก็แจ้งลูกค้าแล้วแหละว่าต้องต้องตรวจ
อ่าเขาเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะต้องผ่านมือทางเราอีกรอบหนึ่งอันนี้จะมีเอียงติดนิดนึงอะไรประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้นโอเคฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญรูปแบบพระเศียรตรงนะ รูปแบบพระเศียรตรงเห็นไหมจะเอียงนิดนึงเห็นไหมฮะถือว่ายังไม่ตรงแท้แน่นอนนะฮะอ่ะอีกรอบนึง ถ้าตรงเป๊ะนี่ราคาก็จะเป๊ะเนี่ยเขาหวิดนิดเดียวเองท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวป้าปาก็จะ ถือว่าอ่ะเดี๋ยวป้าปาให้น้องเบจัดการให้นะสามเหรียญนี้ นี่ส่งมาหรือสามครับอันนี้ปีอะไรเอ่ย
อ่าน่าจะเป็นปีที่
อ๋อนี่สามหนึ่งคือส่งมาทั้งหมดเนี่ยเหรียญเนี่ยก็คือติดอันดับทั้งหมดนะแต่เป็นติดอันดับน้อยที่สุดสำหรับเหรียญห้าบาท รูปแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเนาะเพียงแต่ติดอันดับเฉยๆหลายคนฮะอ่ะปีสี่หนึ่งใช่ไหมมาตรงนี้เด็ดละถือว่าเด็ดแล้วล่ะนะพระเศียรตรงนะ
ปีสี่หนึ่งค่ะ
อันนี้ปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะปะปาส่องกล้องก่อนนะฮะ โอเคฮะอันนี้สี่หนึ่งฮะนะอีกหนึ่งเหรียญ อ่าน้องเขาส่งสี่หนึ่งมาสองเหรียญนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นเหรียญเด็ดนะฮะติดอันดับที่สองแล้วก็กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับ การยอมรับจากวงการนักสะสมฮะนะก็ราคาก็อย่างที่เราแจ้งไปเนาะถ้ามีก็หาส่งมาได้นะเดี๋ยว
มีเรือค่ะ
อันนี้มีเรือใช่ไหมอ่ะรูปแบบมีเรือนี่เราก็รับท่านผู้ชมนะฮะรูปแบบมีเรือเห็นไหมฮะอ่ะตรงนี้จะเป็นเรือเห็นไหมด้านล่างเนาะเราจะเห็นว่าเป็นรูปแบบมีเรืออ่ะโอเคฮะส่วนใหญ่จะเกิดจากกับปีสี่เก้านะเรารับนะฮะ ใครมีเรือเงี้ยรูปแบบเหรียญมีเรือก็ส่งมาส่งรูปมาก่อนนะฮะส่งรูปมาให้น้องเมย์เขาบอกว่าอืมเรือขนาดลำขนาดนี้เรารับอะไรประมาณนั้นนะ นี่เหรียญสองบาทใช่ไหม
สองบัตรกาญจนาค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญสองบาทกาญจนานะใครที่มีนะฮะ ใครที่มี รีบเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันใครที่มีเป็นถุงนะนะ ยกถุง ยกถุงสามารถติดต่อมาเลยนะฮะ ไม่ผ่านไม่ผ่านการแกะถุงออกมาเลยเนี่ยนะตอนนี้ปอปาอยากจะได้เข้ามาอยู่นะใครส่งก่อนได้ขายก่อนนะฮะนะเพราะว่าถ้าเหรียญเข้ามามากๆแล้วเนี่ยช่องปอปาเป็นช่องรับซื้อเข้าแล้วก็ขายไปนะฮะซื้อเข้าขายออกเนี่ยก็ใครดูอยู่นะถุงหนึ่งก็ราวๆสัก พันห้าเนาะ
พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทโอเคนะฮะ
อันนี้ห้าสามค่ะ
อ่ะโอเคเนาะสำหรับเหรียญสองบาทกาญจนาใครที่มีนะฮะ อันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามใช่ไหม อ่ะโอเคฮะ ห้าสามนี่เราก็รับนะฮะ ปีห้าสามนี่เราก็รับนะใครที่มีก็สามารถติดต่อมาได้ราคาเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องมินเอาแค่ว่ารู้ว่าเรารับก่อนดีกว่านะเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยรับหมดเลยอย่างนี้ก็ คละวาระมาถ้าท่านมีเยอะๆนะฮะคละวาระมาสำหรับเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลนะฮะยี่สิบบาทนิกเกิลที่ระลึกอ่ะแบบนี้เราก็รับก็ดูตามสภาพผิวของเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะฮะประมาณนั้นเหรียญทุกเหรียญอยู่ที่สภาพผิวฉะนั้นก็แนะนำให้เก็บสะสมไว้ดีโอเคเนี่ยปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญคลิปนี้ก็เราได้เหรียญเด็ดๆดูจะมีไม่กี่เหรียญท่านผู้ชมแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะไม่กี่เหรียญก็ถือว่าเป็นเหรียญเด็ดเลยทีเดียวอย่างตรงนี้ก็หนึ่งบาทปีศูนย์ห้าตราแผ่นดินเนาะอย่างที่เราบอกนะถ้ารูปแบบพระเศียรตรงนี้ก็ได้ราคาสูงนะ
ห้าร้อย
อ่าถ้าเป็นขวางอ่าถ้าเป็นขวางก็จะต่ำลงนิดนึงโอเคนะอ่ะถ้ารูปแบบพระเศียรตรงตั้งด้านก้อยขึ้นหมุนปื๊ดอันนี้ถือว่ายังไม่ตรงดีนะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเรียกว่าคลิปนี้เป็นรูปแบบพระเศียรตรงเอาใครมีแบบเนี้ยนะก็สามารถลองติดต่อมาดู
ห้าร้อย ค่ะ
ติดต่อมาดูนะฮะแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดอันนี้ใช่ไหมเอ่ยใช่ อา สี่สิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะสี่สิบเอ็ด <laughs> ใครอยากใครอยากอยากขายก็บอกปาปาได้นะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสาม ห้าสิบสาม สี่สิบสี่โอเคนะฮะลองลองดูเนาะ ก็ก็ก็ส่งรูปเข้ามาตรวจสอบประเมินราคาทางช่องของปอปาได้นะฮะ ปอปาประกาศรับซื้อเหรียญไหนก็ยังรับซื้อกันอยู่นะฮะยังรับซื้อกันอยู่โอเคเนาะหรือใครเนี่ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างที่อยู่ใกล้มือพอดีเนาะอยู่ใกล้มือพอดี เอาง่ายตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะเหรียญสองบาทกาญจนาอีกรอบใครที่มีนะฮะหรือเหรียญสองบาทที่ระลึกนะนี่ก็อยู่ในเหรียญสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะแต่บังเอิญนะเขาบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากอยู่พอสมควรก็ราคาก็จะสูงกว่าเหรียญปกติธรรมดาสำหรับเหรียญสองบาทอ่าที่ระลึกท่านผู้ชมฮะที่จริงก็ผลิตออกมาเยอะเอาง่ายว่าใครมีเป็นยกถุงนะฮะอ่ะเราซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อถุงส่งก่อนได้ขายก่อนนะฮะส่งก่อนได้ขายก่อนโอเคประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้อ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมฮะ เหรียญอ่าเหรียญเหรียญเนี้ยเป็นรูปแบบพระเศียรตรงแบบเอียงนิดนึง เนี่ยท่านผู้ชมฮะดูอ่ะปะปามีตัวอย่างเคยทำคลิปออกไปล่าสุดเนี่ยอ่ะหมุนปื๊ดอ่ะถ้าตรงอย่างนี้เป๊ะเลยเห็นไหมอันนี้ตรงเป๊ะเลยเห็นไหม ตรงเป๊ะเลย อย่างเงี้ยราคาก็จะเต็มนะฮะเป๊ะเลยเห็นไหมฮะปื๊ดอ่ะตรงเป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นรูปแบบพระเศียร ขวางฮะอ่ะหมุนปื๊ดเนี่ยท่านผู้ชมก็ขวางเป๊ะเลยเห็นไหมขวางเป๊ะเลยเนาะเนี่ย โอเคเนาะคลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญที่ส่งมาจากกรุงเทพมหานครเขตรามสองก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะฮะขอบคุณการติดตามรับชมนะเดี๋ยวไว้มีเวลาปอปาเสร็จจากธุระตรงส่วนส่วนต่างๆนะเดี๋ยวปอปาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญราคาสูงๆบ้างนะฮะแต่ตอนนี้ก็มีหลายคนหลายท่านนะส่งเหรียญมาไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่สิบรับซื้อไหมเหรียญสามบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามอ๋อสามสามนี่ไม่ซื้อนะฮะ <laughs> ปอปาปอปาไม่อยากเห็นเลขสามตัวหลังเนี่ย เป็นตัวเล็ก
สิบบาทปีสามสามนะ
เออ สิบบาทปีสามสามบอกเลยนะปอปาไม่ซื้อนะส่งมาทีไรเนี่ยส่งมาหลายๆท่านส่งมาฮะดูทีไรหางหางอาหางเลขหางเลขสามตัวหลังเนี่ยก็ข้างๆเลขสามจะมีรอยปู้ยี่ปู้ยำแล้วก็เป็นเลขสามตัวเล็กแต่ปอปาก็ไม่ตอบโต้อะไรไปนะฮะบอกว่าไม่รับก็ไม่รับเลยแต่พูดตรงคลิปเฉยๆหลายคนถามปอปามาว่าทำไมไม่รับซื้อเหรียญราคาหลัก ห้าพัน เจ็ดพัน กับเขาบ้างไม่มีเงินละมั้งอะไรประมาณนั้นก็หยอกเย้ากันปอปายังติดทำบ้านท่านผู้ชมฮะเดิมทีปอปาไม่ได้เป็นเจ้าของ YouTube ปอปาเป็นช่างผู้รับเหมานะเดิมท่านผู้ชมฮะร้อยอย่างพันอาชีพเพราะความจนไงท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยต้องทำหลายอาชีพสิ้นสุดกันตรงนี้เพราะเป็นเจ้าของ YouTube แล้วก็กลับมาใช้พื้นเพบ้านตัวเองเนี่ย มาปรับเริ่มปรับปรุงท่านผู้ชมปอปาต้องดูงานก่อสร้างรอบบ้านด้วยต้องปรับปรุงหลายอย่างเพื่อจะเอาตรงนี้เป็นร้านพอดีบ้านปอปานี่ติดถนนก็คงต้องใช้เวลานิดหนึ่งเดี๋ยวเรื่องรับซื้อเหรียญหลักๆรออีกแป๊บหนึ่งโอเคเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ